สวัสดีครับ เอฟ ซี เพชรยนต์ทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับพามาดูรถ เอส ยู วี กันบ้างนะครับ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานรถครอบครัวนะครับรถอเนกประสงค์ราคาไม่แรงนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยครับ คันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมาเลยนะครับ เป็น Honda ซี อาร์ วี นะครับ สองจุดศูนย์ อี ปี สิบสามจุดสิบสี่ นะคันนี้สีบรอนซ์รถมือเดียวนะครับไมล์เดิมสภาพเดิมเลยนะคันนี้เปิดราคาอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ราคาไม่แรงนะครับ สภาพน่าใช้รถสวยมากนะครับ รถมือเดียวนะครับ ติดต่อเข้ามาด่วนนะ เบอร์ด้านล่าง สาม เบอร์นะ หรือช่องทางทาง YouTube นะครับ Facebook Instagram TikTok นะ ติดต่อเข้ามา ได้หมดเลยนะครับ ถ้าสนใจคันนี้นะครับอ่ะ ส่วนรายละเอียดอย่างตัวค่างวด นะฮะสามเก้าเก้าเนี่ยคันนี้จะส่งอยู่ประมาณสัก แปดพัน บวกลบนะฮะราคาไม่แรงผ่อนก็เบานะฮะขอรายได้นะครับ ถ้า แปดพัน อ่ะขอ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบ ออกรถได้ทุกอาชีพเลย ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากติดต่อมาด่วนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคันนี้ดีกว่า หลังจากปรับสภาพแล้วเป็นยังไงนะฮะคันนี้ก็เป็นตัว Generation ที่ สี่ ของ ซี อาร์ วี นะครับ เป็นรุ่นขายดีตอนนี้เลยนะครับ เข้ามากี่คันก็ขายหมดนะ อย่างไฟหน้าตัวรุ่นนี้นะครับ ได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ นะครับ projector lens นะครับ ไฟ daytime running นะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงนี่ built in อยู่ในโคมเรียบร้อย อันนี้คือไฟคู่หน้าในโคมเดิมเลยนะ แล้วก็กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงา ตัดกับโครเมียมแนวนอน สาม เส้นแบบนี้นะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้ด้วย นะ ก็คือรายละเอียดด้านหน้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมานะ ไม่มีการชนหนักๆเลยนะ กันชนเดิมนะ แต่พวกนี้เราปรับสภาพเรียบร้อยมาอยู่แล้วนะครับ การันตีโครงสร้างนะฮะ แล้วก็รายละเอียดต่อมานะครับ อย่างคันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะโอบรัดด้วยยางของดันลอปปี ยี่สิบสอง นะ ยาง ยางเนี่ยขนาดยางจะเป็น สอง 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 ห้า หก ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ดิสสี่ล้อ นะ แล้วก็ตัวโช้คตัวซุ้มหน้านะครับ ต้องบอกเลยว่าเดิมนะครับ ไม่มีสนิมนะ รถนี่ไม่มีแบบไปจมน้ำมาแน่นอน อันนี้การันตีเลยนะครับ คือออกรถกับทางเราไปเนี่ยได้รถโครงสร้างเดิม ซึ่งเราการันตีอยู่แล้ว นะ แล้วก็อย่างเนี่ยพวกรายละเอียดอย่างกระจงกระจกอะไรพวกนี้นะครับ ติดฟงติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ part เดิมโรงงานแน่นอนนะ กระจกมองข้างนี่มีไฟเลี้ยวให้ด้วยสำหรับตัวรุ่นนี้ นะนี่หรือจะเปิดประตูก็เป็นโครเมียมนะ ทุกอย่างเนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์นะ มีมีติดตัวขอบโครเมียมบริเวณแผงประตูด้านข้างมาให้ด้วย นะ จะเห็นได้เลยว่า ตัว shape shape รถนะครับ เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ไม่มีแบบไปดุ้งไปพลิกคว่ำอะไรพวกนี้นะ ไม่มีนะ อันนี้เราการันตีเลย ดูยังไงอ่ะมาดูกันอ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูภายในก่อนนะครับ ภายในโทนดำ นะเบาะหนังดำโทนดำได้จอทัชสกรีน นะคันนี้ ข้อดีคันนี้นะ สิ่งที่ได้ไปนะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดจอเพิ่มเติมเลยนะเกียร์ออโต้อีกต่างหากแล้วก็ตัวเสา A นะโครงสร้างเสา A เดิมนะครับ ไม่มีการชนหนักด้านข้างมาอย่างแน่นอนนะ หัวนงหัวน็อตตัวกันเลยต่างๆ นี่คือเดิมที่ติดรถมาเลยนะ รวมไปถึงนะครับตัวแผงประตูด้านในนะครับสภาพพร้อมใช้ตามการใช้งานแบบนี้เลยนี่เป็นหนังนะแล้วก็นี่เจ้าของเดิมไปติดม่านมาให้ด้วย นะครับนี่นี่นี่ไปติดม่านมาบังดงบังบังแดดนะครับอันนี้สภาพเดิมนะแล้วก็แผ่นเพจตัวรถอยู่ตรงนี้ เป็นสีเขียวนะของ Honda นะครับเนี่ยพวกโครงสร้างเสา บี นะหัวนงหัวน็อตเดิม นะถ้ารถแบบว่าชนหนักมานะแล้วมีการเก็บงานไม่ดีนะครับซ่อมไม่ดีนะประตูเนี่ยมัน เราจะรู้ได้เลยเวลาเราใช้รถนะรถประตูเดิมไม่เดิม อันเนี้ยประตูเดิมแน่นอนนะครับประตูไม่ตก ปิดเบาๆนะเพราะว่าผมเคยไป เอ่อ ไปสัมผัสรถหรือใช้รถที่มันมีชนมามันปิดไม่เหมือนเดิมจริงถ้าทำไม่ดีมันปิดไม่เหมือนเดิมแต่เนี้ยโครงสร้างเดิม นะส่วนด้านหลัง นะครับเหมือนกันครับติดม่านมาให้นะแผงประตูด้านในสภาพตามการใช้งานมานะแล้วก็โครงสร้าง นะพวกน็อตยึดต่างๆนะครับ เดิมแน่นอนคันนี้นะครับด้านข้างฝั่งซ้ายไม่มีโดนนะแล้วก็ภายใน กว้าง นะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะ ภายในเนี่ยกว้างมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะ นี่มีแอร์บริเวณหัวเข่านะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเป่ากันขาแข็งเลยนะนี่แล้วมีกระเป๋าจิงโจ้นะไว้เก็บเอกสารนะครับสภาพเบาะนะครับ เดิมๆมีที่พักแขนอีกอ่านี่มีที่พักแขนวางแก้วน้ำได้ นะ หรือก็ จะพาแฟนมานั่งข้างหลังก็นั่งจับมือก็ได้อย่างนี้ นะไม่เกี่ยว นะครับนี่ นะครับ legroom headroom นะครับนั่งสบายเบาะนิ่มจริงนะ ซี อาร์ วี เป็นรถที่เบาะนิ่มจริงผมชอบนะ ตัววัสดุตัวหนังที่เขาใช้เนี่ยมันดีมาก นะครับ ถ้ามีการปรับแก้เรื่องตัวหนังตัวเบาะพวกนี้สัมผัสหนังมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับเพราะว่านี่เป็นสเปคเดิมโรงงานมาเลย นะ แล้วเบาะด้านหลังนี้ก็พับได้ด้วยนะเดี๋ยวผมพับให้ดู นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดท้ายเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูเลยแล้วกัน นะ นี่ นะด้านหลังเนี่ยเบาะมันจะพับได้แบบหกสิบ สี่สิบนะครับจะเห็นจะเห็นรอยต่อของตัวเบาะอยู่นี่พอเรากดพับไปนะนี่ นี่เพิ่มพื้นที่การเก็บเราจะบรรทุกคงบรรทุกของนะอันเนี้ย ใช้ได้เลย นะสองฝั่งนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเพิ่มพื้นที่แบนราบเข้าไปอีกนะ อ่าใครที่แบบจะไปตั้งคงตั้งแคมป์หรือต้องการบรรทุกของคันนี้ยังไงก็ตอบโจทย์ นะครับแล้วก็นี่คันนี้ได้ล้ออะไหล่มาด้วย ได้เป็นล้ออะไหล่นะลายเดียวกันกับที่ใช้เลยประแจแม่แรงอยู่ครบนะครับโครงสร้างเนี่ยเดิมๆเลย นะโครงสร้างด้านท้ายเดิม ไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้รถคันนี้ไม่เคยไม่เคยไม่เคยติดแก๊สนะครับเครื่องยนต์เบนซินล้วนเลยนะครับนี่ มีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะ พวกห้องรายละเอียดตัว ชิ้นงานแผงประตูแผง ห้องโดยสารด้านในที่เป็นชิ้นงานพลาสติกเนี่ย ก็สภาพโดยรวมถือว่าโอเคอยู่นะอาจจะมีริ้วรอยบ้างเพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์ยังไงต้องมีการบรรทุกอยู่แล้ว นะครับส่วนด้านท้ายนะตัวนี้นี่ฝาท้ายเนี่ยเดิมนะฝาท้ายเดิมไฟเบรกดวงที่สามไฟท้ายเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะแล้วก็พวกตัวรุ่น ซี อาร์ วี นะครับตัวโลโก้อะไรต่างๆที่เป็นโครเมียมยังติดอยู่ครบนะรวมไปถึงกันชนนะครับ ไม่มีรอยแบบรอยเบียดรอยครูดมานะเนี่ยพวกไฟทับทิมก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวสภาพสวยตามนี้เลยนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Honda ซี อาร์ วี ปี สิบสาม คันนี้เป็นตัวรุ่น สองจุดศูนย์ อี นะนี่น่าใช้นะครับขายดีนะเพชรยนต์เอาเข้ามาคันขายหมดนะครับลูกค้ากำลังต้องการเลยเห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะหรือจะนัดดูรถกันก็ได้นะอ่ะมาดูกันต่อนะครับรายละเอียดตัวด้านขวานะครับฝั่งขวา นะตัวขอบสันหลังคานะครับไม่มีลักยิ้มเลย นะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยสีเสือตรงนี้เดิมหมดนะครับไม่มีรอยบุบรอยชนหนักมานะอ่ะลองมาดูล้อแม็กด้านหลังขวากันหน่อยนะสภาพอันนี้คือล้อแม็กเดิมนะดิสสี่ล้อนะครับซุ้มล้อหลังอ่ะก็ไม่มีสนิม นะครับไม่มีผุ นะเพราะว่าถ้ารถแบบว่าไปจอดจมน้ำมาเป็นเวลานานหรือจอดแช่น้ำมานะอุบัติเหตุหนักๆนะยังไงสนิมกินแน่นอน นะสนิมกินแน่นอนแล้วก็อันนี้อ่าพอเราพับเบาะแล้วใช่ไหมถ้าเราจะเอาขึ้นแล้วก็ แค่ดึงเบาะขึ้นมาแค่นี้เลย แค่นี้ครับ ใช้งานง่ายนะพวกรอยย่นของหนังนี่คือหนัง หนังหนังแท้เลยนะอันนี้นะครับบางทีลูกค้าจะไม่เข้าใจว่าอู้ทำไมหนังยับจังอ่านี่เลยนี่คือหนังแท้สภาพตามนี้เลยแล้วก็เสากลาง นะครับโครงสร้าง ฝั่งขวาก็ไม่มีโดนหนักมานะ นะครับอันนี้คือเราคัดเกรดรถมาแล้วอย่างที่บอกไป นะครับ อ่าน่าใช้นะครับสำหรับคันนี้ใครที่แบบอยากจะได้รถ ครอบครัวที่เป็นสไตล์ เอส ยู วี ในราคาไม่แรงนะแบบรายได้อาจจะไม่ไม่เยอะนะแล้วต้องการไว้ใช้งานนี่คันนี้ตอบโจทย์นะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ซี อาร์ วี นะครับปี หนึ่งสามจุดหนึ่งสี่ นะต้องบอกเลยว่าผมขายไปหลายคันแล้วคันนี้เข้ามานะลูกค้าผมชอบมากนะอ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดอย่างเริ่มที่แผงประตูก่อนนะฝั่งคนขับนะครับตรงนี้จะเป็นแดชบอร์ดระบบ Central Lock นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้ากระจกเปิดปิดไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับตำแหน่งเดียว นะแล้วก็เนี่ยโครงสร้างเสา A เดิมนะครับอันนี้ก็คือมันไม่มีการชนหนักด้านข้างด้านหน้าเหมือนกันนะทำไมผมถึงต้องย้ำนะครับทุกจุดที่ให้ดูเพื่อ ย้ำแล้วก็การันตีว่ารถที่ผมเอามารีวิวรถที่ทางเพชรยนต์เอามารีวิวมาจำหน่าย เป็นรถที่เราคัดมาแล้ว นะ อ่านะครับนี่ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ นี่ เบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ด้วย อ่านะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับเบาะพนักพิงอืม นะครับนั่งสบายนะจริงๆนั่งสบายนะเพราะว่าเบาะเนี่ยตัวใหญ่ นะสำหรับลูกค้าที่เอ่อตัวใหญ่นะครับหรือหรืออ่า body กว้าง นะเนี่ยเบาะมันโอบรับหมดเลยนะครับนั่งสบายปีกเบาะมันมันไม่เล็กบางทีถ้าเล็กนั่งนานๆแล้วมันเมื่อย นะ นี่ ขออนุญาตสตาร์ท อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับที่ผมสตาร์ทนี่ไม่ใช่อะไรนะร้อน <laughs> ไม่ใช่นะ อยากจะให้ดู รถนะครับอาการรถเวลาสตาร์ทนะครับว่าสตาร์ทเป็นไงนี่คือบิดทีเดียวรถสตาร์ทติดเลยนะแล้วก็นี่ดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนี้เดิมนะหุ้มหนังสามก้าน multifunction นะครับรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ นะแล้วก็อย่างตัวเลขไมล์คันนี้ก็แสนเจ็ดเกือบแสนแปดและแสนปลายนะครับตัวรุ่นนี้นะเลขไมล์จะอยู่ประมาณนี้ค่าเฉลี่ยไมล์จะอยู่ประมาณนี้นะตามตามอายุรถเลยรถสิบกว่าปีนะสิบเอ็ด สิบสองปีนะแล้วก็อย่างที่บอกไปคันนี้ได้จอ Android มานะคันนี้มีสองจอเลยมีจอบนกับจอล่าง นะครับอ่านะเนี่ยจอทัชสกรีนนะครับ นี่เลือกได้หมดเลยเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะครับมี map ให้ด้วยนะครับมี Google ให้ด้วยเชื่อมต่อ จะเปิด ยูทง YouTube อะไรได้หมดเลยนะครับ อ่า นะ พร้อมใช้นะแอร์เย็นแบบ Dual Zone ด้วย นะโอ้แอร์เย็นอ่ะไม่อยากเดินไปไหนเลยนะครับอ่ะโดยรวมภายในนะครับแล้วก็สภาพตัวรถน่าใช้นะครับรีบติดต่อเข้ามานะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของตัว ห้องเครื่อง นะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องกันว่าเดิมๆเป็นยังไงนะครับน่าใช้น่าใช้อยู่คันนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะเครื่องยนต์เบนซินเป็นรถน้ำมันล้วนเลย นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับการันตีไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมานะด้านหน้า นะครับห้องเครื่องเนี่ยสะอาดสะอ้าน นะ นี่ เพื่อเป็นการยืนยันนะว่ารถสวยแน่นอนคันนี้ นะให้ดูนี่ด้วยเลยสำเนารถมือเดียวนะครับรถมือเดียวเห็นไหมนี่ รถมือเดียว นะ เครื่องยนต์เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้านะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรคันนี้และที่สำคัญภาษีไม่แพงนะคันนี้ ล่าสุดนี้ไปต่อมานะครับปีหกหกนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท แค่นั้นเองนะครับภาษีไม่แพงราคาไม่แพงผ่อนถูกๆรายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะเนี่ยลองดูเนี่ยพวกรายละเอียดตัวโครงสร้างนะครับ ตัวเม็ดอาร์คนะครับตัวตะเข็บรอยเชื่อมหรือรอยซีลต่างๆอันนี้คือเดิมจากโรงงานเป็นแบบนี้ นะครับรวมไปถึงตัวคานด้านหน้า นะคานหน้านี้เดิมแน่นอน คานหน้าเดิมโครงสร้างเดิม นะครับเนี่ยไล่ไปไล่ไปถึงตนตามซอก ของตัวยึดฝากระโปรงนะแล้วก็ตัวฝากระโปรงเองนี่ก็ part เดิม นะครับอ่าเนี่ยพวกสติ๊กเกอร์ เอ่อมอกนะครับพวกสติ๊กเกอร์ที่ติด มาจากโรงงานต่างๆบาร์โค้ดอันนี้ยังอยู่เดิมๆนะครับสภาพตามการใช้งาน นะ อ่าลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถที่ผมนำมาเสนอเนี่ย รถคัดเกรดแล้วนะครับสนใจคันนี้ชอบคันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับย้ำราคานะครับ รถเพิ่งเข้าคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีเครดิตเกินปีนะครับจัดยอดได้เต็มตามนี้เลย นะครับจัดเกินก็ได้นะครับแล้วก็มีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดนะครับรวมไปถึงมีส่งรถสไลด์ถึงบ้านด้วยนะแค่ในประเทศไทยนะไม่ไม่ไม่ข้ามไป ยู เค อะไรเงี้ยไม่เอานะหรือไปอิสราเอลเนี่ยไม่เอานะ <laughs> อันนี้หยอกๆนะครับถ้าสนใจคันนี้ก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างเข้ามาได้เลยติดต่อผม โอ๊ตเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีเลยนะครับผมสนใจคันนี้ก็บอกเลยได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับช่องทาง YouTube นะ รถมือสองเพชรยนต์นะครับฝากติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะครับหรือจะคอมเมนต์พูดคุยก็ได้นะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับต้องการให้รีวิวในส่วนไหนหรือต้องการส่วนไหนเพิ่มเติมนะเราพร้อมยินดีที่จะตอบสนองความต้องการของ เอฟ ซี เพชรยนต์ทุกท่านสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันครับสวัสดีครับ